สวัสดีครับครูวัดครับ นะครับวันนี้ก็ครูวัดก็ต้องขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับสำหรับหัวหน้าโค้ช นะครับแล้วก็เพื่อนโค้ชด้วยกันในรวมถึงผู้ช่วย นะครับและสิ่งที่ วันนี้จะต้องพูดถึงและต้องคุยก็คือพี่สุทธิโรจน์นะครับพี่วิทยาโค้ชแอด นะครับแล้วก็พี่สมหมายนะครับที่ วันนี้ถือว่าต้องขอบคุณก่อนเรื่องที่หนึ่งนะครับ ครูวัดเนี่ยจริงๆแล้วมีความกังวลอยู่เยอะมากนะครับในเรื่องของการที่จะทำในเรื่องออนไลน์ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเราเนี่ยเป็นคนอนาล็อกนะครับแต่หัวใจผมก็ดิจิตอล ที่ต้องการที่จะมีความรู้เรื่องของออนไลน์แต่เกิดปัญหา ในเรื่องของการต้องมารักษาตัวแล้วก็ไม่ได้เรียนรู้ ตามลำดับที่ได้เข้าเรียนแต่ความตั้งใจเนี่ยเกินร้อย ก็ตัดสินใจวันนี้เดินทางมาที่บ้านโค้ชแอดเพื่อต้องการที่จะมาเตรียมความพร้อม ในการที่จะเดินทางไปในวันที่ สิบสองถึงสิบสาม ในการจัดแคมป์จัด คอร์สนะครับวันที่เห็นเนี่ยผมเป็นคนสมัครคนแรกเลยนะครับในเรื่องของการที่จะเป็นโค้ชทั้งๆที่ไม่มีความรู้แต่ผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยอยู่ที่นี่ไม่เขาไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง และก็ตัดสินใจที่ จะเข้ามาเป็นโค้ชนะครับและเป็นผู้ช่วยโค้ชนะครับก็วันนี้ต้องขอบคุณนะครับลมหมกถึงแม้ผมอาจจะไม่ได้ทำภารกิจของการพูดเป็นผู้ช่วยโค้ชที่เต็มร้อยนะครับแต่ทุกคนก็มุ่งมั่นพยายาม และผมคาดหวังว่านะครับในวันที่ สิบสอง สิบสาม หลังจากที่พวกเราทุกท่าน ได้ผ่านการ ฝึกอบรมหรือเข้าร่วมในกิจกรรมของวันที่ สิบสอง สิบสาม ผมเชื่อความคาดหวังว่าเราเนี่ยติดอาวุธทางปัญญา ในเรื่องของการที่จะทำออนไลน์ แล้วก็สามารถทำให้พวกเราเนี่ยสำเร็จได้นะครับส่วนของครูวัดก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณอีกครั้งขอบคุณผู้นำ นะครับที่มีหัวใจที่เสียสละ เพื่อต้องการที่จะให้พวกเราทุกคนสามารถที่จะมีรายได้ที่มั่นคงและเราสามารถที่จะเดินได้ แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมเชื่อนะครับวันนี้ก็ต้องถือว่าวันที่ผมกำลังถ่ายทำวิดีโออยู่นี้วันนี้ก็อยู่ที่บ้านพี่วิทยาโดยมีโค้ชแอดนะครับได้ให้การสนับสนุนให้ความรู้กับพวกเราซึ่งบอกทุกท่านนะครับว่าดีจริงๆครับตั้งแต่วันที่มาตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้เนี่ยเราได้ความรู้และก็เพิ่มศักยภาพของตัวเองนะครับและเสริมอาวุธทางปัญญาและก็ได้เข้าใจว่าวันนี้ทำไมคนสำเร็จยกตัวอย่างเช่นภาวินีหรือหลายท่านที่ผมไม่ได้เอ่ยถึงในการทำออนไลน์นะครับเกิดความสำเร็จได้ สำหรับผมเองก็ต้องขอขอบคุณและต้องกราบขอโทษ ในทีมของกลุ่มหมกด้วยนะครับที่อาจจะไม่เต็มร้อยแต่หลังจากนี้ต่อไปสัญญานะครับมุ่งมั่นเลือกแรกและก็เลยครับสำหรับครูวัดครับขอบคุณครับสวัสดีครับ